สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วนะครับกับช่อง
เวเปอร์ by หำน้อย
Vapor by หำน้อยแล้วก็มีช่องทางต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG แล้วก็ LINE แต่ชื่อว่า
หำน้อยไฟลุกครับผม
วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำยา Punthai
ครับ
แต่เป็นแบบสายขนมนะครับ
นี
ตัวนี้จะเป็น
่
VanillaCustard นะครับ เดี๋ยวไปชิมกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวน้ำยา Punthai dessert นะครับผมนะรส VanillaCustard นะครับนะฮะ Punthai นะเนี่ยของ Punthai นะเนี่ยนะก็ รอบๆขวดไม่มีอะไรมีแต่เขียนบอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมากับนิโคตินอยู่ที่ 6 นะครับ ขวดอยู่ที่ 60 ml นะครับ PG VG อยู่ที่ 50/50 นะครับก็เป็นของ Punthai เนาะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ขวดค่อนข้างสีดำเลยแหละนะ ไม่มีอะไรมากมาย มีประมาณเท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวไป ดูความหนืดของตัวน้ำยากันดีกว่า โอ้ สายขนม 50/50 นะ จะมีความหนืดมากน้อยแค่ไหนนะครับ 1 2 3ครับปุ๊บ ก็มีความหนืดเล็กน้อยนะ เล็กน้อยนะฮะนะประมาณนี้นะครับ น้ำยาค่อนข้างที่จะเป็นแบบเดี๋ยวผมหยดมาเยอะๆดีกว่า เราจะได้เห็นกันนะครับ ปึ๊บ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  ออกใสเหลืองๆนิดหน่อยนะฮะนี่ขนาดอันนี้ใสเหลืองๆหน่อยนะครับ โอ้ย6 6 6 6นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปชิมน้ำยาตัวนี้กันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมี มาชิมน้ำยา Punthai นะครับ Punthai dessert นะครับเป็น
ครับ
วานิลาคัสตาร์ด
เวลาคัสตาร์ด
นะเดี๋ยวไปชิมกันนะว่าจะมีความแทงคอหรือว่าหวานมากน้อยสักแค่ไหนนะครับก่อนแนะนำตัวกันก่อนนะครับ ตัวผมเองเนี่ยจะชอบดูดน้ำยาที่ไม่เย็นเย็นน้อย เย็น น้อย <laughs> กับนิก3 เท่านั้นเองครับผม
ครับ ส่วนผมนะครับจะเป็น ชอบดูดน้ำยานิก6แล้วก็เย็นมากนะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูสีคำด้วยนะครับผม โอเคครบ4คำรวดทั้ง2คนแล้วนะครับ
ครับ
พูดถึงความเย็นอย่างแรกนะครับ สายขนมไม่มีความเย็นอยู่แล้วครับสำหรับตัวนี้ผมให้0เต็ม10ครับผม
ครับผมก็0เต็ม10เหมือนกันครับ
ต่อไปพูดถึงความหวานเนี่ยผมก็อยู่แบบสายขนมก็คือ6ถึง7 6 6 7 6 7เต็ม10ประมาณเนี้ยนะครับ
ครับผมจะอยู่ที่ประมาณ7เต็ม10ครับผม
โอเค ต่อไปนะครับพูดถึงนิโคติน 6 ของเขาตัวนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมาคำที่ 4 เล็กๆน้อยๆตอนนี้
อืม
ไม่เหมือน Punthai ที่เป็น
ผลไม้เหรอ
ผลไม้จะมาเต็มกว่านะผมว่านะ
อืม ส่วนผมยังไม่หมื่นครับ
นั่นแหละ ยังน้อยอยู่
ใช่
โอเคแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นสายขนมก็ต้องพูดถึงอาการแทงคอนะอาการแทงคอของผมเนี่ยคือตัวผมเองดูดน้ำยาไม่เย็นใช่ไหมที่ผมแนะนำตอนแรกคือไม่เย็นก็คือพวกน้ำยาสายขนมอยู่แล้วผมชินอยู่แล้ว
ครับ
ตัวนี้ผมว่าแทบจะไม่แทงอ่ะผมว่าไม่แทงนะสำหรับผมนะ
ส่วนผมเนี่ยฮะเป็นคนไม่ดูดสายขนมอยู่แล้วนะครับผมมองว่าตัวเนี้ยแทงคอน้อยนะครับ
น้อย
น้อยแทงอยู่นะแต่แทงน้อยจะมาตอนคำที่สามที่สี่
ถึงจะเริ่มแทง
ใช่ครับ
1 ถึง 2คำแรกไม่แทง
ไม่ไม่ไม่อันนี้ดูได้เลยสามสี่นี่เริ่มมา
3 4 โอเคนะครับต่อไปเราจะมาพูดถึง นิโคตินพูดแล้วนะว่าพูดถึงความคล้ายคลึงดีกว่าตอนนี้เนี่ยคือเราหาขนมที่เป็น
ใช่ครับ ครับ <laughs>
คัสตาร์ดบวกวานิลาไม่ได้นะครับผมเลยหาได้แค่เป็นที่เป็นคัสตาร์ดนะครับแล้วก็เป็นวานิลานะครับเราก็จะเอามาอย่างนี้กันนะครับก็คือไส้คัสตาร์ดเนี่ยผมก็แกะขนมปังออกหมดเลยคัสตาร์ดอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็เอาครีมมาแบ่งออกนะฮะแล้วเอาแค่เฉพาะไอ้ตรงกลางที่เป็นครีมขาวที่เป็นวานิลาของมันนะประกบอีกทีหนึ่ง
เอาแต่ไส้มา เอา วานิลาประกบ <laughs>
เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะ
เป็นขนมชิ้นที่ใหม่เลย
เป็นขนมชิ้นที่ใหม่คือ homemade ขึ้นมาเองนะ
<laughs>
<laughs> นะเดี๋ยวชิมกันนะครับผม โอเคชิมกันเสร็จแล้วเนี่ยพูดถึงความคล้ายคลึงดีกว่า ตัวผมให้อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดีวะ
อืม
มันเป็นแบบ homemade ไงเราเอาสองยี่ห้อมาประกบกันนะ
<laughs> ได้อยู่นะ
ผมให้อยู่ประมาณสัก 80-90% แล้วกัน
ผมให้90เลย
นะครับก็แต่ว่าที่ให้เนี่ยก็คือน้ำยาตัวเนี้ยกลิ่นวานิลามาไหมค่อนข้างที่จะน้อยก็เหมือนที่เราเอา ตอนแรกอ่ะมันจะเป็นไส้คัสตาร์ดค่อนข้างเยอะ
ไส้คัสตาร์ดค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะแล้วก็วานิลาน้อยก็เหมือนกับตัวนี้
วานิลาน้อย มันเหมือนนะเหมือนเลย <laughs> เหมือนเลย
เหมือนเลย ผมให้ 90% ดีกว่าผมให้ 90% ดีกว่า
ใช่ 90
ก็คือ คัสตาร์ดนำมามากแล้วก็เดี๋ยวขอดูดนิดนึงได้ไหม
ใช่
ขอดูดนิดนึงเพราะว่า
ครับ
วานิลานี่แทบจะ
น้อยนะ
น้อยเลยอ่ะแทบจะไม่ค่อยได้กลิ่นวานิลาก็เหมือนที่เราเอาขนมมาทำเมื่อกี้
ใช่
นะ คือคัสตาร์ดนำอ่ะความหวานนี่มันมาจากแบบความหวานความรู้สึกแบบ
ใช่ มัน
หวานคัสตาร์ดเลยอ่ะ
ใช่
นำโดดมาประมาณ 80% เลยแล้วก็ 90% เลยอีก 10% นี่เป็นวานิลาหอมแบบปลายๆนุ่มๆปลายๆเท่านั้นเองนะ
ใช่ครับ
เนี่ย สำหรับผมนะ
ครับ
อร่อย <laughs> ผมดูดสายขนมอยู่แล้วผมไม่ชอบ
<laughs>
นะฮะแล้วก็แอดก็จะไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่า
ใช่ครับ
เป็นคนที่ไม่ค่อยดูดสายขนมใช่ไหมแอดเรา
ใช่ครับผม
นะแต่ผมเองดูดขนมมาไง
ใช่ครับ
ก็ถามว่า ดูดได้ไหมสำหรับมือใหม่คิดว่าไง
ดูดได้ครับผมดูดได้นะ
มือใหม่ ดูดได้แต่ถ้าดูดติดกัน
ดูดได้ต้องดูดแล้วพักบ้าง
สักหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วพัก
ใช่ครับหนึ่งสองคำแล้วก็พักเพราะว่า มันแทงคอน้อยนะคือผมก็ถ้าพูดตรงๆเนี่ย เป็นเริ่มแรกมาดูดก็ได้จริงๆเพราะบางทีเนี่ยเราดูดพอเราเปลี่ยนเหมือนกับเปลี่ยนน้ำยาเนี่ยเราส่วนใหญ่ก็คนเราเนี่ยไม่ดูดติดต่อกันอยู่แล้วหนึ่งถึงสองคำเนี่ยเป็นมาตรฐานอยู่แล้วซึ่งผมว่าอันนี้ดูดได้ นะฮะ
แต่ถ้าดูดติดบ่อยๆ 3-4 สำหรับคนที่ไม่ดูดขนมมาเลยเป็นยังไง
แทงคอ
แทงแบบยังไงแทงแบบ
ไม่มันจะรู้สึกคันคอนะไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไอเหมือนสำลักควันนะตอนนั้นนะดูดอะไรเสร็จมันถึงอาการมันถึงมา
นิดเดียว อ๋อคือมาตามหลัง
ใช่
พอพูดง่ายว่าดูดหนึ่งสองแรกไม่มา
ไม่มา
พอคำที่สามคำที่สี่แล้วพักปุ๊บเริ่มคันละ
ใช่มันจะมาคันแล้วเราจะรู้สึกไอเนี่ยหลังจากที่เราดูดเสร็จใช่
พัก พูดง่ายๆว่าหลังจากที่เราดูดเสร็จจากคำที่สี่มันเลยหาย
ใช่
โอเคนะสำหรับมือใหม่ก็ฟังคนนี้ไว้นะเพราะว่าเขาไม่ดูดขนมอยู่แล้วแต่ตัวผมเองเนี่ยคนที่ดูดขนมมาอยู่แล้วผมว่าตัวนี้ไม่แทงคอเลย
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่า ถ้าเทียบกับน้ำยาอเมริกาน้ำยาอเมริกาเนี่ยดูดปั๊บเนี่ยบอกเลยถ้าเจอนี่ขกเนี่ยมันแทงนะตอนนั้นเลย
อืมคำแรกเลย
คือดูดตั้งแต่ดูดเลยอ่ะมันแทงเลยแต่ตัวนี้เนี่ย
อืม
ของผมมันไม่แทงแต่ของแอดจะมาบอกว่าตอนที่ดูดเสร็จแล้วมันค่อยเริ่มคันทีหลัง
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนี้นะสรุป
แต่ถ้าเกิดจะไม่อยากให้แทงคอเลยทานขนมนะครับ <laughs>
<laughs> โอเคนะครับก็ลองไปเลือกชิมดูนะครับสำหรับตัวน้ำยา Punthai dessert อะไรเนี่ย VanillaCustard นะครับไปลองชิมดูแล้วก็ใครชิมแล้วฮะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะว่าเฮ้ยอร่อยแบบไหนไม่อร่อยแบบไหนคือมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ละคนอยู่แล้วมันไม่มีผิดมันไม่มีถูกมาออกแสดงความคิดเห็นกันดีกว่า
VanillaCustard ครับ ครับ
นะครับให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง
เวป เปอร์บายหำน้อย
Vapor by หำน้อยแล้วก็มีช่องทางต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG และก็ LINE แต่ชื่อว่า
หำน้อยไฟลุกครับผม
ตอนนี้ขออนุญาตไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ